สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยรัตน์ ชรชาญ มาจากอมตะทีมชลบุรี วันนี้จะมาทำ Super Mesh Wi-Fi ครับ หนึ่งเสียบสายอะแดปเตอร์ เปิดเครื่อง ใส่สายแลน แล้วกดเข้าไปที่โปรแกรม C Locus แล้วกดเข้าไป Get แล้วใส่เลข Activate 10 ตัวท้ายที่ได้มาจาก FOA แล้วกดเข้าไปเช็ค แล้วกดเข้าไปที่ RXTX แล้วกดเข้าไปที่ Google Home แล้วก็กดเข้าไปที่ WRP
ไปหา WRP
เข้าหน้า WRP เสร็จ ใส่เลขท้าย 4 ตัว ที่ได้มาจาก Activate ที่ได้มาจาก FOA แล้วรอส่งผล 60 วินาที กดส่งผลเสร็จ ที่ไปที่ Activate Start Test เข้าไปที่ Start Test เพื่อส่งผล และรอส่งผล รออีก 15 วินาที ไปที่ตั้งค่าอุปกรณ์
อุปกรณ์
หน้าอุปกรณ์แล้วตั้งชื่อ
ตั้งชื่อ
เมื่อเอามือถือมาดูช่อง Wi-Fi Channel เพื่อเปลี่ยนช่อง Wi-Fi Channel ต่อจากนั้นทำการ Super Mesh นี่นะครับ กด
ก็กด นั่นแหละปุ่มนั่นแหละ
นี่ไว้นะครับ กดค้างไว้
กดปุ่มไหนครับ
ปุ่มนี้ครับ
WPS เนาะ
WPS ครับ กดค้างไว้จนกว่า
แช่ไว้ครับ ไฟ WPS จะขึ้นเนาะ
ไฟ WPS จะขึ้นนะ พอปุ๊บ กดค้างปุ๊บ แล้วก็เสียบสายอะแดปเตอร์
กด
แล้วก็เปิดเครื่อง
stop stop กดไฟชาร์จออกมา
เปิดเครื่องเสร็จเนาะ เสียบสายอะแดปเตอร์ เปิดเครื่องเสร็จแล้ว เรามากด WPS ค้างไว้จนกว่าไฟมันจะขึ้น แล้ว
ถ้าไฟขึ้นแล้วทำไงต่อครับ
จนดู
ไฟขึ้นแล้ว
ขึ้นเสร็จแล้วมันจะจับคู่ของมันเอง แล้วเอาอุปกรณ์ไปไว้
ติดตั้งให้ลูกค้า
ติดตั้งให้ลูกค้า แล้วอุปกรณ์จะทำการของมันเอง แล้วก็บอกลูกค้าว่าใช้งานได้ปกติเลยครับ